ผมจะพาทุกคนไปกินร้านเกี๊ยว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Thunder Buddy เย้วันนี้ผมคนเดียวครับ วันนี้จะพาทุกคนไปกินรอบดึกนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้วครับ แล้วก็หิวก็เลยออกมาหาอะไรกินนะฮะ ซึ่งร้านที่ผมจะพาทุกคนไปกินเนี่ยอาจจะเป็นร้านเกี๊ยว ชื่อเกี๊ยวเหลียวหนิงนะฮะ ที่ตั้งก็อยู่ที่ถนนสีลมแยกนราธิวาส ซึ่งบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ ทางเข้าจะมีอาคารพาณิชย์อยู่สองข้างนะฮะตึกสูงๆนี่ก็แอสตันสีลม ตอนนี้ก็จะมีร้านอาหาร 3 ร้านนะฮะมีบุญโชคชนา แล้วก็ภัตตาคารเสฉวน แล้วก็สุดท้ายที่เกี๊ยวเหลียวหนิงนะฮะวันนี้เราก็จะมากินเกี๊ยวเหลียวหนิง มาถึงแล้วครับ สองที่ครับ วันนี้มากับแม่ เกี๊ยว ซึ่งร้านนี้ไม่ได้มีแต่เกี๊ยวนะฮะ ก็มีกับข้าวอย่างอื่นนะฮะ แต่ส่วนตัวผมอะเวลาดึกๆก็จะมากินแต่เกี๊ยวกับบะหมี่ ผมเมื่อกี้สั่งไปจะมีเกี๊ยวต้มไส้หมูนะฮะ แล้วก็จะมี เกี๊ยวต้มไส้หมูขืนชายนะฮะ แล้วก็นี่ครับแพนเค้กต้นหอมจีน ก็ทำจากแป้งเหมือนกัน แล้วก็กับบะหมี่ผัดซีฟู้ด ซึ่งวันนี้ก็มากินกับแม่สองคนนะ ก็สั่งไม่เยอะ แล้วก็สุดท้ายครับยำฟองเต้าหู้นะฮะ ก็ยำแบบจีนๆไม่ได้ยำเสฉวนนะ มันไม่ได้เผ็ดมากนะร้านนี้จะไม่เผ็ดเลย เดี๋ยวเรารออาหารลงแล้วกันครับ กับเมนูที่ขึ้นมาอันแรกนะฮะ ก็จะเป็น ยำฟองเต้าหู้นี่ แล้วก็พิซซ่าต้นหอมจีน ก็กับตัวนี้ ควันร้อนๆเลยฮะ ผัดบะหมี่ซีฟู้ดนะฮะ ตอนที่คนจีนกินเกี๊ยวกันอ่ะ ก็จะใส่น้ำจิ้ม ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะใส่พริกโฉ2 ช้อน 2 ช้อน แล้วก็ซีอิ๊วถ้าชอบเค็มก็ใส่เยอะหน่อยซีอิ๊ว3 ช้อนชานะครับ แล้วก็กับสุดท้ายจบด้วยพริก พริกนี้จะไม่ค่อยเผ็ดนะฮะ เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านของภาคเหนือของจีน ซึ่งภาคเหนือจีนอ่ะไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมีแค่นี้ แล้วก็โกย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 น้ำพริกนี้ก็สามารถกินกับพิซซ่าต้นหอมได้นี่ครับพิซซ่าต้นหอม เอาขึ้นมือเลยนะกัน นี่จิ้ม เนี่ย กำลังดีเลยฮะ ร้อนๆสดๆร้อนๆแล้วก็มันหอมต้นหอมนะกลิ่นต้นหอม ตัวนี้ภาษาจีนจะเรียกว่าชงโหยวปิ่ง ถ้าแปลไปก็จะเป็นเปี๊ยะแบบทอดในน้ำมันต้นหอมนะฮะ หรือว่าเรียกว่าโรตีจีนก็ได้ครับ มันจะไม่เหมือนโรตีบ้านเราหวานๆ อันนี้มันหอม อ๋อเกี๊ยวมาแล้วฮะ กับเมนูที่สองก็จะเป็นเมนูที่แม่ผมชอบมากนะฮะ นี่ เป็นยำฟองเต้าหู้ อร่อยครับ ข้างในก็จะมีแครอทแล้วก็ฟองเต้าหู้ แล้วก็น้ำยำของภาคเหนือเน้นหอมครับ กลิ่นกระเทียมมาแรง เพราะว่าคนภาคเหนือของจีนนะเขาชอบกินกระเทียม รสชาติออกพอดีครับ พอดีกินเล่นๆ กินได้เรื่อยๆครับตัวนี้ อร่อยครับ อร่อย 好吃แล้วก็ชาจีน เมนูถัดไปนะฮะ นี่ เกี๊ยวตัวนี้ข้างในจะมีออกเขียวๆ น่าจะเป็นขึ่งไฉ่นะฮะ หมูไส้หมูขึ่งไฉ่ ที่ผมชอบก็คือแป้งเกี๊ยวเนี่ยมันบางๆนะฮะ แน่นด้วยกับเนื้อหมูกับขึ่งไฉ่ ลองชิมดู นี่ครับ อร่อย อร่อย มันอร่อยหมูเนี่ยเขาเอาไปหมักใส่พวกเกลือพวกซีอิ๊วจีนนะฮะ รสชาติจะออกเค็มนิดๆ ก็คือกำลังดีสำหรับผมนะฮะ ใช้วัสดุดิบสด พอมีออเดอร์เมื่อไหร่เขาถึงจะทำ เขาไม่ได้ทำแช่ฟิตไว้ แล้วก็ตัวนี้ก็ผสมกลิ่นของขึ้นฉ่าย เพิ่มความสดชื่นกับรสชาตินะฮะ กินเข้าไปเหมือนอยู่ในป่านะฮะตัวนี้ อร่อยครับ อร่อย ขออีกคำหนึ่ง ตัวต่อมานะฮะ ก็จะเป็นเกี๊ยวหมู เกี๊ยวหมูสับ ก็จะมีแต่หมูฮะ ซึ่งก็ไม่ต่างกับเกี๊ยวหมูขึ้นฉ่าย สำหรับผมที่ชอบเนื้อคำใหญ่ๆเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าห้ามพลาดนะฮะ ตัวนี้จะไม่เห็นสีเขียวๆ อร่อยครับ อร่อย แล้วกับตัวสุดท้ายก็มาลงที่ผัดหมี่ซีฟู้ดผมชอบบะหมี่ร้านนี้ฮะเขาน่าจะทำเองครับเพราะว่าเส้นมันจะหนาเลยมีหมึกมีกุ้งมีพริกเขียวอะไรอยู่ข้างในนะฮะอร่อยเพราะว่าตัวผมชอบกินแป้งมากเลยครับถ้าเป็นตัวบะหมี่เนี่ยผมก็จะชอบแป้งของจีนนะฮะมันสามารถเคี้ยวได้นาน ว้าว กุ้งสดครับ อร่อยครับอร่อยหอมหมึกอร่อย ร้านเนี่ยเปิดถึงดึกเลยนะบางวันผมเนี่ยกินเหล้ากับเพื่อนกลับมาก็หิวก็มาร้านนี้ฮะร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามบ้านเก่าของผมก็มากินสะดวก บะหมี่ตัวนี้นะฮะรสชาติก็จะออกมันๆแล้วก็รสชาติซีอิ๊วจีนนะฮะผสมเข้าไปกับตัวเส้นเนี่ยถือว่าอร่อยผมชอบนะฮะ อร่อยครับ โอเคกับ5เมนูวันนี้ก็แนะนำเสร็จแล้วแล้วก็รอบต่อไปก็ผมจะเคลียร์จานแล้วครับเริ่มกันเลย
原来的比较硬。
นี่แม่เรา ก็เกือบหมดนะฮะเหลือโรตีจีนที่ยังกินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านให้ไอคิวกินจะได้ไม่เปลืองของเนาะเดี๋ยวเราเรียกเช็คบิลกันเลยว่ามื้อนี้จะราคาเท่าไหร่สมกับราคาหรือเปล่าโอ้อิ่มนี่ห้าวใหม่ตันใหม่ตันก็เท่ากับเช็คบิลของบ้านเรานะฮะEP นี้ได้เรียนภาษาจีนเยอะเลยครับ
这叫做吃遍全泰国，还可以念中文，有个口号，耶。
เมื่อกี้แม่ผมบอกว่ากินทั่วไทยเรียนจีนไปด้วยอันแน่ผมเกือบคนเดียวหมดนะฮะเพราะว่าแม่ผมกินข้าวมาผมก็ลากแม่มากินเป็นเพื่อนน้องชายผมมีธุระวันนี้ ก็ไม่ได้มากับ EP นี้นะครับแล้ว EP ต่อไปก็น่าจะมาแล้วแหละนี่ครับกับเมนู5อย่างแล้วก็น้ำชา2ถ้วยนะฮะถ้วยละ10 บาท refill ได้คุ้ม นี่ฮะบิล ทั้งหมด 620 บาท ที่ผมสั่งไปก็สามารถกิน 3-4 คน ราคาเฉลี่ยคร่าวๆนะฮะก็ 200 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้สั่งกับข้าวไง กับข้าวก็จะแพงอีกหน่อยนึง แต่ว่าอันนี้ผมเน้นกินเกี๊ยวเนาะก็เลยถูก EP นี้ถ้าได้เรียนรู้ภาษาจีนบ้างแล้วก็ได้ความเพลินดูผมกินนะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วเราจะได้พัฒนาคลิปดีๆ ให้ทุกคนเห็นในรอบหน้านะครับ แล้วก็จบด้วยทิป20โอเค อิ่มกับอาหารฟินไปด้วยกับรสชาตินะฮะ ถ้า EP หน้าอยากให้เราถ่ายอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ จบคลิปกันที่นี่ก่อนนะครับ สวัสดีครับ